อัตราส่วนต่อเนื่องคือการเท่ากันของอัตราส่วนที่สามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์กันไปกับอัตราส่วนอื่นๆ และเกิดความสัมพันธ์ใหม่ หรืออาจกล่าวได้ว่า อัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบมากกว่า 2 ปริมาณขึ้นไป ซึ่งเขียนแทนด้วย A ต่อ B ต่อ C ตัวอย่าง อัตราส่วนของวัสดุก่อสร้างที่สั่งเข้ามาขายในร้านมีอัตราส่วนดังนี้ หินต่อทรายหยาบ เท่ากับ 1 ต่อ 2 ทรายหยาบต่อทรายละเอียด เท่ากับ 2 ต่อ 5 สามารถเขียนเป็นหินต่อทรายหยาบต่อทรายละเอียด ได้เป็นอัตราส่วนคือ 1 ต่อ 2 ต่อ 5 โจทย์ต้องการทราบอัตราส่วนของหินต่อทรายละเอียด เนื่องจากอัตราส่วนของทรายหยาบทั้งสองอัตราส่วนมีค่าเท่ากันคือ 2 ดังนั้น โจทย์ต้องการทราบอัตราส่วนของหินต่อทรายละเอียดจะได้เป็น 1 ต่อ 5